สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องว่านริดสีดวงอีกคือเก่านะครับผม ซึ่งหลายคนนะครับ รวมถึงตัวผมเองนะครับ ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ นานถึง 10 ปี 20 ปีนะครับ กะบ่หายนะครับ เที่ยวไปหาหมอไปรักษากะบ่หาย เพราะหยังครับ ริดสีดวงระยะ 1 ระยะ 2 เนี่ย มันบ่ได้รู้สึกถึงความทรมานเทื่อพี่น้องครับ เฮาก็บ่ได้สนใจนะครับ มันเที่ยวหุบเที่ยวโผล่นะครับ เวลากินของแสลง กินเหล้า กินของดิบ เลือดค่อยออก หรือว่าเฮาถ่ายยากเลือดก็ออก แล้วมันก็หายไปนะครับ เฮาไปหาหมอ หมอก็ให้แคปซูลมาสวนทวาร แล้วก็มันก็ทุเลาหายไป ผ่านไป 5-6 ปี กลับมาเป็นอีกนะครับผม ต่อมานะครับ ในช่วงที่เฮาทำงานหนัก เฮากินเหล้าหลาย ร่างกายเฮาใช้พลังงานหลายนะครับ มันเฮ็ดให้ริดสีดวงนะครับ ลามมาเป็นระยะ 3 ระยะ 4 นี่ร่างกายของเฮา ความรู้สึกของเฮาจะได้รับรู้ถึงความทรมานแล้วพี่น้องครับ ระยะ 3 ระยะ 4 ผมนะครับเป็น 20 ปีถึงระยะ 4 นะครับ เพราะว่าหยังครับ ระยะ 3 เนี่ย ช่วงที่ว่า 17 18 ผมกินเหล้าหนักนะครับ กินแบบบ่เสียดายสุขภาพเจ้าของเลยครับ กิน เอาง่ายว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ กินเหล้าหนัก มันก็เลยกลายลามมาเป็นระยะ 3 ระยะ 3 ของริดสีดวงก็คือ หน่อนะครับบ่สามารถหุบเข้าไปแล้วนะครับ เวลาเฮากินเหล้าหนักเลือดจะออก หน่อมันก็จะโผล่ออกมาแบบเป็นบวมๆนะครับ เฮาต้องได้เอานิ้วครับดันเข้าไปเองนะครับผม จนไปช่วงอยู่เกาหลีนะครับ เป็นระยะ 4 นะครับ ทำงานหนัก ร่างกายทำงานหนักนะฮะ แล้วก็นั่งยองแบบนี้นะครับ เลือดไหลเองอัตโนมัตินะครับผม เวลาเฮากินเหล้าหนัก ทำงานหนัก เลือดจะไหลออกคือจั่งเฮาแบบเป็นประจำเดือนเลยครับผม ไหลออกตามพื้นเลยนะครับ แล้วก็หน่อนี่บ่สามารถหุบเข้าไปได้แล้วนะครับ มันจะโผล่ออกมาตลอด แล้วก็ปวดบวม นี่คืออาการของริดสีดวงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ใดที่ว่าเป็นอยู่ เช็คอาการเบิ่งว่าเฮาเป็นระยะใดแล้วนะครับผม ส่วนนะครับ พี่น้องที่ว่าได้รับว่านไปกินแล้วนะครับ ตอนนี้ทางสวนของเฮานะครับผม ได้ขยายพันธุ์แล้วก็ส่งว่านให้พี่น้องเกิน 100 กว่าคนแล้วนะครับ เกิน 100 แล้วนะครับผม ผลตอบรับกลับมานะครับ 20% พี่น้องครับ ที่ว่าอาการดีขึ้น บางคนหายไปแล้วนะครับผม หลังจากที่ได้กินว่านนะครับ คือเฮาก็บ่ได้การันตีนะครับว่าจะหายกันทุกคนนะครับ แต่ว่าในเมื่อผมเป็นคนกินเองนะครับ ตอนอยู่เกาหลีผม แม่ลาวตากแห้งไปให้นะครับ ผมก็ไปดองเหล้านะครับ วิธีกินก็ดองเหล้าจะเห็นผลดีนะครับ หรือว่าตากแห้งต้มกินก็ได้นะครับ เฮาเอาไปต้มกินนะครับ มันจะเป็นหัวสดนะครับ เฮาเอาไปตากแห้งก่อนหรือว่าต้มสดก็ได้ แต่ว่าผมจะดองเหล้านะครับ ปัจจุบันก็ยังดองครับ ดองหัวสดกินนะครับผม น้ำดองมันจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับผม ก็แปลกใจกันนะครับว่าเวลาดองเหล้าเป็นน้ำสีแดงเข้มนะครับผม แล้วก็กินง่ายนะครับ บ่เฟื่อนบ่หยังครับ กินง่าย แล้วก็หลายคนก็อาการดีขึ้น กลับมาบอกแล้วนะครับว่าหลังจากกินว่านหมดโหลนึงเนี่ย อาการดีขึ้นชัดเจน บางคนเป็น 20 ปีนะครับ เพิ่งมาหายนะครับผม เพิ่งมาหายกับว่านตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ทุกคนเนี่ยหายทรมานนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ ที่ว่าเพิ่นเกือบบ่ได้นะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้ส่งลาวนะครับ แต่ว่าเพิ่นกะทักมานะครับผม เพิ่นว่าเป็นหนักทรมานหลาย ผมกะเห็นใจอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ส่งข้ามลาว แต่ว่าเพิ่นกะหาวิธีจนได้ส่งไปฝากพี่น้องทางนครพนมหนองคายนะครับ ให้เพิ่นหิ้วไปให้นะครับผม จนเพิ่นได้กินว่านตัวนี้ ตอนนี้เพิ่นก็หายดีแล้วนะครับ ก็ดีใจนำจากทางพี่น้อง สปป.ลาวนะครับผม แต่ว่าก็ขอบอกก่อนว่าผมบ่ได้ส่งตรงข้ามลาวนะครับ คันพี่น้องอยู่ลาวก็ลองติดต่อคนที่สามารถหิ้วไปให้ได้นะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้ส่งทางลาว แล้วก็พี่น้องหลายคนที่ว่าได้เริ่มกินว่านแล้วก็ดีใจนำนะครับ แล้วอาการมันดีขึ้นนะครับผม แล้วก็รีวิวกลับมาหลายนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้มาทำคลิปนะครับ ผู้ใดที่ว่าแบบเป็นหนักสนใจนะครับ ผมก็แชทเข้ามา ว่าจะเป็นทางติ๊กต็อก ทางเพจ ทักเข้ามานะครับ ผมจะพยายามจัดส่งให้คนที่เป็นหนักนะครับผม แล้วอาการมาเป็นระยะใดแล้วนะครับผม อยากให้กินนะครับ อยากให้ทดลองเบิ่งนะครับ ไปผ่าตัดบ่หาย ไปรักษามา 10 ปี 20 ปีบ่หาย มาลองว่านตัวนี้เบิ่งนะครับผม ก็บ่ได้การันตี แต่ว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับผม คันผู้ใดที่ว่ากินต่อเนื่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับ และก็ดีใจทุกคนนะครับที่ได้กินว่านและก็อาการดีขึ้นนะครับผม ผมก็เป็นสะพานบุญให้นะครับผม ผมก็จะพยายามขยายพันธุ์เรื่อยๆ ไว้ให้คนที่ป่วยโรคนี้ ให้ได้หายทรมานจากโรคนี้นะครับ มันทรมานมากๆ นะครับผม จะใช้ชีวิตนี่ลำบากเลยนะครับ ระยะ 3 ระยะ 4 เนี่ย มันปวด มันบวม เลือดไหลนะครับ เสียเลือดมากนะครับผม หน้าซีด หน้าเหลืองนะครับ ร่างกายเฮาก็อ่อนเพลีย ทำงานหนักบ่ได้ นี่คือผลตามมานะครับ มันใช้ชีวิตลำบากนะครับ ทำงานหนักบ่ได้ กินของก็ยาก ของดอง ของแสลง ขนมเส้น ตำบักหุ่งก็กินบ่ได้ ของดิบ ลาบเนื้อกินบ่ได้นะครับผม เหล้าก็กินบ่ได้นะฮะ มันแสลงทุกอย่างนะครับผม มันเกี่ยวกับลำไส้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ดูแลด้วยภายในนะครับผม มันถึงจะดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ว่านริดสีดวงนะครับ ทุกคนนะครับที่ได้กินดีขึ้นเกิน 20% แล้วนะครับผม ก็ดีใจนำที่เพิ่นกลับมาทักมาบอกว่าบางคนก็หาย บางคนก็ดีขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้กิน อยากลองเบิ่งก็ทักเข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ